Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงอีกครั้งนะครับ พี่โอครับวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรกันดีครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจัดห้องน้ำในห้องนอน
อืม
คือจัดห้องน้ำในห้องนอนเดี๋ยวนี้มันจัดได้หลายแบบนะบูม
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับบ้านที่เราซื้อด้วย
อืม
ถ้าเป็นคอนโดมิเนียมหรืออะไรพวกนี้มักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้จัดหรอก
เพราะว่ามันมาแบบฟังก์ชันครบแล้ว
เป๊ะอ่ะเป๊ะแล้วพื้นที่ใช้สอย
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นบ้านหรือเป็นทาวน์โฮมบางทีอ่ะเขาจะจัดมากลางๆ
อ่า
เผื่อคนนั้นคนนี้ชอบแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะจะจัดมากลางๆมาก
อ่า
แล้วก็ให้เรามาตกแต่งเอง
อ่า
ซึ่งบางทีมันก็ใช่ บางทีมันก็ไม่ใช่
อ่า
เราก็ต้องมาคอย adjust ดัดแปลงไป
อืม
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องนอนมาตรฐานมากนะคุณผู้ชม
ครับ
ให้สัดส่วนของห้องน้ำกับห้องนอนมาค่อนข้างโอเค
อืม เข้ามาปุ๊บก็จะเจอ
ก็
walk in closet ตรงนี้
เออ ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องน้ำนะ
นะฮะ
ก็ก็จะจัดตู้เสื้อผ้าซึ่งจัดเป็น
อืม
walk in closet มีประตูเปิดปิดได้แบบนี้ไว้ให้
อืม
ตรงนี้ก็ทำเป็นตู้เสื้อผงเสื้อผ้าวางเสื้อผ้าไป
อืม
ส่วนภายในห้องน้ำของเขาเนี่ยคุณผู้ชมก็จัดแบบนี้ คือความที่ห้องน้ำเขามีพื้นที่พอสมควร ก็จะจัดเป็นอ่างล้างหน้าแบบ his and her มา ตรงนี้ก็ทำเป็นอ่างอาบน้ำได้พื้นที่มันโอเคอ่ะ
อืม อืม shower box โถสุขภัณฑ์ครบ
ใช่ ก็มีส่วนหน้าต่างระบายอากาศสองอันอะไรพวกนี้
อืม ครบ
ซึ่งลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมาตรฐานมาก เพราะว่าพื้นที่มันพอดีนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราทำแบบนี้ไม่ได้
อืม อืม
เพราะพื้นที่ของห้องมันไม่
อืม
balance หรือมันไม่เอื้อ เดี๋ยวเราไปดูว่าห้องลักษณะแบบที่มันพื้นที่ไม่
อืม
balance เนี่ยเขาจัดยังไงไป
อ่ะ ไป
คุณผู้ชมครับ อย่างห้องน้ำใน Master Bedroom ห้องนี้
อ่ะ
พื้นที่อ่ะพอๆกับห้องเมื่อกี้ที่เราพาคุณผู้ชมไปดู
ครับ
แต่เขาจัดออกมาอีกแบบหนึ่ง อันเนื่องมาจากข้อจำกัดตรงที่ว่าในห้อง
อ่า
Master Bedroom มันมีพื้นที่เก็บของน้อยเกินไป
อ่า
พอห้อง Master Bedroom มีที่มีที่เก็บของน้อย แต่ดันมีห้องน้ำขนาดใหญ่ทำไง
ก็เลยลามเอาพื้นที่เก็บของมาอยู่ในห้องนี้ด้วย
ใช่ ใช่ ส่วนพื้นที่เก็บของที่จะมาอยู่ในห้องน้ำแน่นอนมันควรจะเป็นของซึ่งมันใช้
ใช้กับห้องน้ำ
เออใช้ต่อเนื่องกันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพวก supply ของที่ใช้ในห้องน้ำหรือพวกเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆ ซึ่งสามารถมาอยู่ในนี้ได้
อืม
อย่างตรงเนี้ยผนังทั้งผนังของเขาอ่ะทำเป็นตู้เสื้อผ้า
อ่า เออ
เนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
ครับ
นี่ตู้เก็บของ เก็บของ เก็บของ เก็บของแยกเป็นชิ้นชักชิ้นชักอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายไปหมด
ข้อดีอย่างหนึ่งของการที่มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้คือหน้าบานมันสามารถใส่เป็นกระจกได้คุณผู้ชม
ใช่
ดังนั้นเนี่ยห้องน้ำเนี่ยมันมันก็เรามีฟูลไฮอยู่ในห้องน้ำเลยนะครับ
อืมใช่ บูมชอบใช่ไหม เวลาอาบน้ำเสร็จออกมาเห็นตัวเองแบบในกระจก
อ้าวแน่นอนดิพี่
จริงเหรอ บูมรับได้เหรอ เห็นตัวเองแบบเต็มๆในกระจกมันก็
ทำไมอะพี่
พี่รับไม่ได้นะ
มันก็ตัวเราปะ
พี่ทนไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่ดีแต่จริงๆอ่ะเวลาเราทำเรื่องพวกนี้ทำไม่ง่าย
ครับ อืม
การเอาตู้เสื้อผ้ามาไว้ในห้องน้ำอ่ะมันจะมีข้อที่ต้องกังวลที่สุดหนึ่งข้อคือ
ก็คือ
ความชื้น
อ
ความชื้นืเนี่ยที่มันจะเข้าไปแทรกซึมอยู่ในเสื้อผ้าในของต่างๆของเราที่เก็บไว้ในนี้
ม อย่าคิดว่าเราปิดบานไว้แล้วมันจะกันได้นะครับ
ใช่เพราะความชื้นที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผ้าเราอับ มันก็ไม่น่าใส่ใช่ไหม
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยห้องที่จะทำเป็นเป็นแบบนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่หลายอย่าง
อืม
อย่างแรกคือการแยกสัดส่วนของพื้นที่ห้องน้ำ
อืม อืม
ก็คือเนี่ยพื้นที่อาบน้ำต้องมีสัดมีส่วนของเขามี shower box ปิด
ปิดได้
พื้นที่ที่เป็นโถสุขภัณฑ์ก็ต้องแยกสัดส่วนของเขามีที่ปิด
อืม จริงๆ อันนี้เขาไม่ได้ใส่ประตูมาแต่ใส่ได้
แต่เราก็ใส่ประตูไป เพราะว่ามันจะได้เก็บอย่างน้อยก็เก็บกลิ่นเก็บอะไรไว้ในนี้ และสิ่งสำคัญมากๆคือต้องมีที่ดูดอากาศอันใหญ่ๆเลย
อืม
ไว้ดูดอากาศดูดความชื้นออกไป
อืม ไม่พอใส่ก็ใส่พวกประตูหน้าต่างเข้าไปอีก
ใช่ ไอการไอการดูดอากาศเนี่ยมันไม่ได้แค่ดูดกลิ่นออกไปนะคุณผู้ชม แต่มันดูดความชื้นออกไปด้วย
อืม อืม
และที่สำคัญเนี่ยไอตรงเนี้ยคุณผู้ชมอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญคือช่องแสงกับส่วนระบายอากาศตรงนี้
อืม
อันนี้เขามีอยู่สองด้าน คือเปิดสองด้าน
ยิ่ง ยิ่งถ้าเกิดแสงธรรมชาติเข้ามาได้เนี่ย ยิ่งดีเลยฆ่าเชื้อโรค
ใช่ คือการมีแสงธรรมชาติเข้ามาเนี่ย แล้วก็เปิดให้มันมีลมมี ventilation การระบายอากาศที่ดีอ่ะ มันช่วยทำให้อากาศสดชื่นภายนอกหมุนเวียนเข้ามา
อืม อืม
ดึงความชื้นออกไป
อืม
และช่วยให้มีแสงสว่างแสงแดดจากภายนอกนี่ส่องเข้ามาในห้องน้ำมันจะได้มีการฆ่าเชื้อโรคจะได้ไม่อับชื้น
ครับ อืมก็จะสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าเข้าไปในนี้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับผม
ใช่แค่นี้เองคุณผู้ชมอย่าไปยึดติดกับการที่ตู้เสื้อผ้าอยู่ภายนอกห้องน้ำมันสามารถอยู่ด้วยกันได้
อืม อืม
ถ้าเราวางแผนเรื่องในเบื้องต้นได้อย่างชาญฉลาดครับ
อืม ครับผม และนั่นก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง